ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ มาอัปเดตผลหวยลาวกันนะครับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผลหวยลาวเลขหกตัวก็คือ เจ็ดศูนย์เจ็ด สามสี่หนึ่งนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับเลขเด่นก็ มาสองตัวนะครับ ส่วน การจับชุดนะครับ ก็ เข้าสองตัวบนนะครับเข้าตรงๆสองตัวบนนะครับสี่หนึ่ง นะครับก็ ถือว่าสูตรที่ให้ไปนะครับยัง ไหลลื่นอยู่นะครับยังไม่หลุดนะ ก็ขอแสดงแสดงความยินดีกับ พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ ส่วน คลิป สูตรเด่นล่างนะครับ สักครู่ก็ เดี๋ยวจะลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ